สวัสดีครับ พบกับ KnightTale อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำไอติมโอริโอแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอยากทำก็ทำตามได้นะครับ อุปกรณ์ที่หนึ่งโอริโอครับ ผมจะใช้โอริโอสองรสด้วยกันครับ อุปกรณ์ที่สองนมจืดครับ ผมจะใช้นมโรงเรียนมาทำครับ อุปกรณ์ที่สามนมนมข้นหวานครับ อุปกรณ์ที่สี่นมสดคาร์เนชั่นครับ อุปกรณ์ที่ห้าแก้วตวงครับ ที่หกถ้วยครับ ถ้าอยากดูแล้ว ก็กดไลค์แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมกันเลย เริ่มแรกเราจะเอาโอริโอออกจากถุงก่อนนะครับ เรียงสีแยกไว้เลยนะครับ จะได้ไม่สับสน รสชาติแรกที่ผมจะใช้คือรสสตรอเบอรี่ครับ รสชาติที่สอง รสช็อกโกแลตครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหน อยากเอารสอื่นก็ทำได้นะครับ ต่อไปเราจะนำเอาโอริโอมาใส่ถุงครับ เพื่อบด อ่าอ่าอ่าอย่าลืมแยกสีกันด้วยนะ ต่อไปเอาสากมาบดได้เลย ทุบทุบทุบไปเลย แน่แน่ ยังไม่ละเอียดอีก ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากทำให้มันละเอียดกว่านี้ก็สามารถนำไปปั่นได้นะครับ แต่เรายังเด็กเกินไป เราไม่รู้จะให้ใครทำดี อ๋อ พี่เราไง ก็ตามนั้นแหละครับ ที่ผมพูด ถ้าเรายังเด็กอยู่เราห้ามทำนะครับ ควรให้ผู้ใหญ่ทำนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตวงนมครับ ตวงทั้งหมด สองร้อยมิลลิลิตร แบ่งใส่ถ้วยละ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับ ต่อไปใส่นมคาร์เนชั่น ถ้วยละ หนึ่งช้อนครับ ต่อไปใส่นมข้นหวานถ้วยละสองช้อนครับ แต่ถ้าอยากให้หวานน้อยกว่านี้ก็ใส่ช้อนเดียวพอนะครับ ต่อไปก็คนๆๆให้เข้ากันเลย ต่อไปแช่แข็งไว้หนึ่งคืนแล้วค่อยมาดูกันนะครับ คือไอติมที่ผ่านไปหนึ่งคืนแล้ว เราเอาช้อนตักใส่ถ้วยได้เลยครับ และเอามา นำมาตกแต่งได้เลยครับ อืม ขอชิมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาบอกว่าเป็นยังไง เอ๊ะยังไม่ได้รับรสชาติเลย ขอกินอีกสิ อืม อร่อยมากเลย ก็อร่อยเหมือนกันนะนี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งกิ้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 งตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย